ครับผมสวัสดีครับพี่น้องนะครับผมกลับมาพบมาพ้อกับบ่าวหลองเช่นเคยเด้อครับผมเนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ มาพบกับบ่าวหลองนะครับกับแนวทางหวยฮานอยนะครับสูตร 2 เม็ดนะครับ ของงวดประจำวันที่ 28 นะครับเดือน 7 2564 นะครับผมเนาะหวยรัฐบาลเวียดนามนะครับ ครับผมก็ก่อนเราจะเข้าไปรับชมนะครับบ่าวหลองก็มีคำเตือนนะครับ กทางช่องนะครับเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับเนาะทางช่องไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะครับผมให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม ครับกก่อนเราสิเข้าไปรับชมงวดประจำวันที่ 28 นะครับบ่ลองก็มาสรุปคร่าวๆของงวดประจำวันที่ 27 ก่อนเนาะ นะครับผลเมื่อวานนี้นะครับผมฮานอยพิเศษออก 300 นะครับ แล้วก็ 60 นะครับ แล้วก็ฮานอยปกติออก 371 กับ 44 นะครับ ฮานอย VIP ออก 801 กับ 67 นะครับเนาะ กะบ่รองกะให้เด่น 3 เด่น 4 นะครับ พี่น้องกะ ถือว่ามานะครับ พี่น้องตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นแล้วก็ตัวรูดเลยนะครับมานะครับผม กะเมื่อวานนี้สรุปแล้วก็มาเข้าเบิ่งคร่าวๆนะครับบ่รองก็มาเข้าฮานอยปกตินะครับ ตรงๆเลยนะครับ 44 เนาะตัวเน้นเลยนะครับ ตัวเน้นบ่ลองเลยนะครับ ตัวเน้นเลยนะครับ 44 นะครับ ส่วน 3 นี่บ่ลองมาเข้าเด่นตัวหน้านะครับเนาะเข้าแต่ตัวเด่นหน้านะครับ3นี่ ก็เสียดายนะครับ ส่วนตัวอื่นก็หลุดไปนะครับผมเนาะ สลับนอย VIP นอย VIP กับรุดนะครับผมเนาะเพราะว่าลองให้เด่น 3ก็เด่น 4 นะครับผมเนาะ ครับผมก็ผ่านไปนะครับสลับงวดประจำที่ 27 นะครับเราก็มาเบิ่ง งวดประจำวันที่ 28 นะครับของมื้อนี้เลยนะครับ ว่าบ่ลองสิมีตัวเด่นตัวใดเนาะ กสูตรแรกบ่ลองก็ลงไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ สูตรเม็ดเดียวเนาะพอดี FC เพิ่นก็ขอสูตร 2 เม็ดมานะครับอย่าลืมลงสูตร 2 เม็ดให้เด้อเพิ่นว่านะครับเนาะ FC เพิ่นก็คอมเมนต์มานะครับ ก็จัดไปนะครับ ตัวเด่นนะครับผม บ่ลองยังมักศูนย์อยู่นะครับ เด่น0เด่น9รูด9นะครับเนาะ เด่น0เด่น9รูด9นะครับ ส่วนจับคู่ 01 09 05 03 แล้วก็ 08 นะครับ 01 09 05 03 08 นะครับ 09 95 96 90 93 แล้วก็ 99 นะครับพี่น้องเนาะ 95 96 90 นะครับ 93 99 นะครับเนาะ ก็สิมี 2 คู่นี้คือกันนะครับเนาะ ก็ไปกลับให้เลยนะครับเนาะ ส่วนตัวเด่น 3 ตัวนะครับ 090 นะครับ 099 903 นะครับพี่น้อง ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อนะครับเนาะ ถ้าถึกใจก็แคปหน้าจอไว้นะครับ บ่ถึกใจก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับเนาะ บ่าวหลองก็บ่ว่าหยังนะครับ รูด 9 นะครับ บ่าวหลองมัก 9 นะครับ แต่ก็ยังบ่อยากทิ้ง 0 นะครับ แต่ 9 นี่ก็มักๆ นะครับ นี่เลยพี่น้อง 09 90 เนาะ ที่บ่าวหลองมัก 03 นะครับ สิบ่เบิ้ลอีกบ่ครับพี่น้อง เมื่อวานนี้ก็เบิ้ล 44 นะครับ วันนี้อาจสิเบิ้ล 99 ก็ได้เนาะ นะครับผมเนาะ ที่ขีดไว้นี่ก็เป็นความชอบของบ่าวหลองเด้อครับเนาะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ถ้ามักก็แคปหน้าจอไว้นะครับ บ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านนะครับผม ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวหลองก็ฝากกำลังใจไว้เช่นเคยเด้อครับผมเนาะ นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้บ่าวหลองเด้อครับผมเนาะ เพื่อบ่าวหลองจะได้มีแรงใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนะครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆ คนนะครับ มีโชคลาภในแนวทางหวยฮานอยเด้อครับผมเนาะ ครับผม สวัสดีครับ